นี่คือสวนสัตว์ของเราเองไหนอะสัตว์ที่เบนซ์ไม่อยากเอามาทำเสียงอะ อันนี้คือตุ้ยหนึ่งไฮไฮ ไฮไฮ อันนี้คือตัวอะไรอะแกะแน่เลยเพนกวินดีกว่าอุ๊ยอันนี้200อ๋อมันต้องซื้อไปทีละขั้นซื้อนี่ดีกว่าตัวอะไรอะ แพะตุ้ยสองไฮไฮ ไฮไฮ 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 ตัวนี้มาก็ได้ แกะไฮไฮ ไฮไฮ ตัวที่สามไฮไฮ ไฮไฮ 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 มานี่ไฮ ไฮไฮ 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 จะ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  จะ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 มาหาเพื่อนนะจะจะ จะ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 ไฮไฮ ไฮไฮ จะจะ จะไฮไฮ ไฮไฮ จะจะกวางเรนเดียร์ ตัวหกตัวหกให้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 มานี่มานี่ มานี่เลยมานี่เลย มานี่เลยอ่ะให้ให้ ให้ให้ ไปหมี ให้ห้อย ตัวนี้หลุดสุดแล้วนี่สวัสดีครับ
ให้ฮอ ให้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 
ตอนนี้จ้ามีกี่ตัวจ้ามีสองตัวจ้ามีกี่ตัวจ้ามีสองตัวตุ้ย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 เก้าตุ้ยเก้าขอเสียงไอ้บ่าวไอ้บ่าวไอ้บ่าว ไอ้บ่าว ไอ้บ่าวไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้บ่าวไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้บ่าวไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้บ่าว ออกไปอยู่คนเดียวก่อน เสียงไม่เข้าจังหวะเลย เสียงไอ้บ่าวอะเสียงไอ้บ่าวไม่เข้าจังหวะเท่าไหร่ อุ๊ย โดฟามิงโก จุจะจะจุจะ พอดี เสียงจะได้ไม่ขาด
จุจะจะจุจะ ให้ให้ จะจะ ให้ให้จะจุจะจะให้ จะ ให้ให้ จะจุจะจะให้ จะให้ ให้ให้ จะจุจะ ให้ จะจะให้ให้จะ
รู้แล้ว ตัวสุดท้ายเดี๋ยวขอเงินก่อน เบนรอเงินเด้งอยู่ เบนรอเงินเด้งอยู่ อันนี้มันตัวอะไรอะราชาแห่งทุ่งสวรรณาปกครองตัวใหญ่ๆอะเนี่ย หมี หมี นี่แหละที่ต้องการ ให้ให้
ให้ให้
จบที่ตัวนี้แหละ
ให้ให้ ให้ให้ ให้ จะจะจะ ให้ให้ ให้ให้ จะ ให้ จะจะจุจะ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 จุจะจะจุจะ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  จุจะจะจุจะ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 จุจะจะจุจะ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 จุจะจะจุจะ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 
นกอินทรีจุจะจะจุจะจุจะจะจุจะ
จุจะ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 ให้ให้ จุจะจะจุจะจุจะจะจุจะจะจุจะจุจะจะ
เมื่อไม่เพื่อนดีเลย
จุจะจุจะจะจุจะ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  จุจะจะจุจะจุจะจะจุจะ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 จุจะจะจุจะจุจะจะจุจะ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 
จะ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 
ให้ให้ให้ ให้ให้ ให้ให้ ให้ให้จะจะ จุจะจะจุจะจุจะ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  จุจะจะจุจะจุจะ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 จุจะจะจุจะจุจะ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  ไอ้บ่าว
เออ เอาไง
ไอ้บ่าว
ไอ้บ่าวอยู่นี่นี่ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
แค่เลยมีฮัลโหลมันยากละเบส
ฮัลโหลฮัลโหล ไฮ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  ไฮ ฮัลโหล ฮัลโหล ไฮไฮ ฮัลโหล ฮัลโหล ไฮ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  ไฮฮัลโหล ฮัลโหล ไฮไฮไฮ ฮัลโหล
ไฮไฮ
ฮัลโหล จะจุจะจะจุจะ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 จุจะจะจุจะจุจะจะจุจะจะจะ
กระต่ายอุ้ยกระต่ายน่ารักอ่ะไฮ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 เอา ไฮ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 
ไอ้บ่าว
น่ารักอ่ะกระต่ายหอยทาก ไฮไฮ เอาไฮไฮเสียงเล็กดีกว่าไฮไฮ ไฮไฮ <laughs> เอา ตั้งชื่ออิสเบลวิวาวีวีไม่ทันเอาไฮไฮ ไฮไฮ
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 ไฮ
ไฮไฮ เออเออ เออ ประสานเสียงมาก เออเอ้ยดูเข้ากันนะเนี่ย เอาเฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ โคล่ากอกบ
เฮ้ยโฮย เฮ้ยโฮย
เอาตรงนะเหมือนงานแห่นาคอ่ะเหมือนแห่ขันหมากอ่ะไม่ใช่แห่นาคเหมือนแห่ขันหมากอ่ะ
ฮิว เฮ้ยโฮเฮ้ยโฮ เฮ้ย เฮ้ยโฮ เฮ้ย
<laughs>
จะจะ ไฮไฮ ไฮไฮ
ไปแห่เข้าโบสถ์ <laughs> หมีแพนด้าเขาว่าน่ารักคนนี้ชักอยากจะเห็น
ไฮไฮ
หมีแพนด้าจะปราบเจ้า <laughs> ดูหมีแพนด้า
ไฮไฮ
<laughs> โคตรเข้าพลังของเจ้าคือก๋วยเตี๋ยว ห้อยห้อย ห้อย เออชื่อสวนสัตว์นะชื่อสวนสัตว์ไฮไฮนะไฮไฮ โอ้ยสล็อตไฮ ไฮ <laughs> สล็อตนะไฮ อุ้ยตัวตุ้ยอันนี้เสียงมันอุ๊ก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 ใช่ปะไฮ ไฮ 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 ไฮไฮ ฮิ ฮาย ฮาย ฮิ ฮาย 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 ฮาย